โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่มันเกม ตั้งแต่ยุคไหนแล้วเนี่ย Minecraft เฮ้ย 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 นี่เราอยู่ใน นี่เราอยู่ในเกมเหรอเนี่ย เฮ้ย เกมอะไรวะ เพ แมปตอบคำถาม มันคืออะไรอ่ะ ดูดิ นี่มันโลกของเกม Minecraft โอ้ยปิดเทอมไว้เฮ้ย เอาละครับสำหรับนี้พวกผมจากการยี channel นะครับผมเนี่ยฮะในสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Beta 1.11.0.4 นะครับผมเราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า map ตอบคำถามนะคือมันไม่มีชื่อจริงๆ ก็เรียกงี้แหละ map ตอบคำถาม จะเป็นไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ หลังจากที่บอกได้เลยว่าห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับสำหรับคลิปของเรา <laughs> คือนานๆทีทำครั้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่านกฎก่อนแล้วกันครับผม1ห้ามทำลายบล็อก2ห้ามโกงอี3ห้ามออก map จนกว่าจะจบนะฮะโอเคครับผมกดเริ่มกันเลยครับ คือ map นี้ผมไม่รู้ว่าผมไปเอามาจากไหนนะฮะซึ่ง กูไม่รู้จริงๆนะ <laughs> ไม่รู้มายังไง มันอยู่ในเครื่อง <laughs> 1 3 2 1โอเคเหมือนผมจะเล่นไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้คำถามแรกครับผมสลามจะเกิดในวันที่คืนเดือนมืด มีคืนเดือนมืดด้วย แล้วก็พระจันทร์เต็มดวง คืนเดือนมืดพระจันทร์เต็มดวง ผมว่าพระจันทร์ไปอ่ะ เอาปะล่ะโอเคครับผมเป็นคืนเดือนมืดนะฮะดีนะไม่มีคืนเดือนหงายไม่ได้เลยลูกธนูจะหายไปในนาทีโหลูกธนูจะหายไปนาทีกูไม่ได้นับด้วย15นาทีกับ20นาทีผมว่าน่าจะประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวลองดู อ้าวโห ดูก่อนว่าใครเอาให้ใครเล่น15นาทีใครเป็นผู้ซื้อต่อ Minecraft อันนี้บอกเลยในฐานะที่ผมเป็นคนแคสเกมนะฮะแคสเกม Minecraft มาเป็นเวลา3ปีด้วยกันเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะนี่เลยซื้อไปเลยนะครับเป็นโมแจงโมแจงโมแจง โมแจงครับผมนะฮะ ในฐานะที่ผมเป็นคนแคสเกมนะฮะมาเป็นเวลา3ปีด้วยกันเต็มไอ้3 2 1ใครเป็นผู้ซื้อต่อเกม Minecraft แน่นอนครับนี่ Microsoft อยู่แล้วใครไม่รู้แม่งโคตรโง่บอกเลย คำถามต่อไปครับผมสิ่งใดไม่ควรมองหน้าต้องเป็น Enderman นะฮะซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มองไม่เป็นไร Enderman ชิวๆจ้ะข้อนี้บอกเลยว่าชิวๆทุกข้อชิวๆอ่ะไม่มีข้อไหนผมผิดหรอกนะคำถามต่อไปครับผมประตูกลเหล็กใช้เหล็กกี่ก้อนประตูกลเหล็กใช้เหล็กกี่ก้อนประตูกลเหล็กเป็นยังไงวะ6ไปเพราะว่าประตูมันต้อง3ชั้นอยู่แล้วเอาโอเคครับเอาเป็นว่าประตูเหล็กใช้เหล็ก4ก้อนโอเค <laughs> โอเคใช้เหล็ก4ก้อนนะครับผมคำถามต่อไปครับประตูนรก3คูณ3ใช้กี่บล็อกมึงก็บอกแล้วว่า3คูณ3 3คูณ3ต้องเท่าชิบหายแล้วไอ้เหี้ย3คูณ3เท่าไหร่วะ12ไปไม่มี10หรอกนะฮะอยู่แล้วนะครับผมไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำอธิบาย อันนี้ต้องมองรอบเลย <laughs> อันนี้ต้องมองรอบเลยไม่มีคำอธิบาย เฮ้ย ใช่เหรอวะ ปั๊บเข้าไป จบแล้ว ฮะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ซะที่ไหนล่ะ เออ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเร็วจังเลย กระโดดซะ ได้เลยครับผม กระโดดซะ เฮ้ย มันทำดีผมมันมี delay ด้วย มี delay ในการแบบจบแล้วโอเคครับ เอาเป็นว่าเราต้องมากระโดดกันนะครับผม ซึ่งเป็นการกระโดดที่แบบแม่งไม่ควรกระโดดอะ <laughs> สร้างต่ำมากเลยนะฮะ เออ ลักษณะที่ว่าได้เดินไปเริ่มใหม่ได้เลยอะไรขนาดนั้น ไปแล้วครับผม เราชิวๆแล้วเราแบบเทพในการ ปะกัว เนี่ย แล้วกูก็ออกไปไม่ได้เนี่ยอีดอกบ้าบอคอหอยพอกนะ slash q กันไปเลยทีเดียว keyword ของ map นี้ก็คือตกปุ๊บเริ่มใหม่ปั๊บอะไรทำนองนั้น นั่นกูว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำได้เริ่มใหม่อีกแล้วนะฮะ สวยถือว่าทำดี โอ้ย เราต้องใจเย็นๆนะครับ เป็นไปได้โดดไปลงกดย่อด้วยก็ดีนั่นเห็นไหม โอ้ยได้เริ่มใหม่เว้นไป คราวนี้เราไม่มีตก เราไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นเราดูแล้วตอนนี้เรารู้แล้วกูโดดไปปุ๊บกดย่อไข่อีดอกนี่ชิวๆจ้ะกดย่อไข่อีดอกไป กดย่อครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะ มันจะมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยจะอ้าวโอ้นึกว่าจะนี่จะละจบ จบ จบจริง ๆ แล้วอ้าวสามารถเป็น map แจกต่อได้นะขอบคุณที่เข้ามาเล่นเดี๋ยวจะมีภาค2นะครับเฮ้ยอย่างนี้เลยแหละทำไมมันจบเร็วจังวะเอาถ้างั้นเขามีภาค2ให้ผมแล้วนะครับผมไปโหลดมา2ภาคโอเคงั้นเราตัดไปที่ภาค2กันเลยครับผมว้าวท่านผู้ชมครับเรามาอยู่ที่ภาค2ของเขาเลยนะฮะโอเคถือว่าจัดจ้านพอสมควรยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่น2ในซีซั่น1เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ฝากช่องจินโน่ถ้ายังไม่เล่นซีซั่นแรกนะฮะก็ลองหามาเล่นได้โอเคเราเล่นไปแล้วจะเริ่มภายใน3 2เออเขาดูลงทุนกว่าเดิมเนาะเออ1โอเคเอา1 go มาเลยนะโอเคก็ถือว่าดีครับผมซีซั่น2มันจะพัฒนาขึ้นพอสมควรนะครับจากซีซั่นแรกหินอะไรแข็งแกร่งที่สุด หินอะไรแข็งแกร่งที่สุดอันนี้น่าจะเป็น bedrock bedblock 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 อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็น obsidian ซึ่งจะเป็นหินนี้นั่นเอ้ยใช่เหรอฮะ อันนี้แข็งแกร่งสุดเหรอหินอะไรแข็งแกร่งที่สุดที่ขุดได้อ๋อลืมอ่ะ นี่คือตัวอย่างนะครับของการทำข้อสอบทุกคนนะฮะเวลาจะทำข้อสอบต้องอ่านโจทย์ให้หมดเด้อเออดูดิที่ขุดได้นะพี่แกก็พิมพ์มาไม่ถูกด้วยไงผมก็นึกว่ามันพิมพ์ผิดก็เลยไม่ได้อ่านนะฮะก็คือแบบหินอะไรที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วที่ขุดได้ด้วยก็เป็น obsidian ครับเอาดูเฉลยเฉย โอเคยังไม่ได้อ่านเลยนะครับคบเพลิงส่องแสงได้สูงสุดกี่บล็อกนะฮะเมื่อกี้เราตอบ16ไปผิดเป็น15โอเค <laughs> เป็น15บล็อกนะครับผมคำถามต่อไปครับ creeper กลัวอะไรกลัวตัวแล้วก็กลัวแมวนะเป็นแมวแน่นอนครับผมจะมีซีซั่น3ไหมไม่แล้วก็มีต้องมีดิซีซั่น3ยังอยากเล่นเหลือเกินเหมือนจะพัฒนาไปเรื่อยสอบโอเน็ตปี2019เมื่อไหร่ชิบหายละ20กุมภา2กุมภา2ปะ2ปะแก2หรือ20วะเฮ้ยกูไม่ได้สอบซะด้วยโอเน็ตผมอยู่ม.4 ไงผมไม่ได้อยู่ม.3 กับม.6 นะชิบหายละเออผมไม่ได้เป็น2กุมภาครับผมก็คุ้นๆอยู่เนาะจะทำชุดเพชรครบต้องใช้เพชรกี่เม็ด เพชรกี่เม็ดกี่เม็ด24ไปเออถือว่าถูก เนื้อหมูสุกให้ค่าอาหารกี่หลอด 2.5 ผิดนะครับเป็น 4 หลอดเนาะโอเคเนี่ยเดี๋ยวพยายามเคลื่อนที่ให้แบบพยายามไม่ให้เหยียบแป้นนะครับข้อสุดท้ายแล้วหมาป่าชอบกัดอะไรหมาป่าชอบกัดอะไรแกะกับแมวแกะอยู่แล้วครับหมาป่าไม่กัดแมวเนาะ You can go to the end นี่คุณตายกี่ครั้งกี่ครั้งสุดด้วยศูนย์เก่งจัง1ถึง5พอได้6ถึง8กากผม1ถึง5นะครับผมพอได้นะพอได้พอได้โปรดติดตามซีซั่น3ขอบคุณที่เล่นเจอกันซีซั่น3โอ้โหขอบคุณมากครับเต็ม10ให้อ๋อโอเคเดี๋ยวเรากดดูก่อนเป็นอะไรเนี่ย หูยให้ระเบิดเลยเหรอโอเคเดี๋ยวขอป้ายก่อนแล้วกัน อ๋อโอเคครับให้ป้ายมา เต็ม10ให้เท่าไหร่นะครับถ้าผมรวมซีซั่น1กับซีซั่น2นะผมให้ไป7ละกันถามว่ามันหนุกไหมผมว่ามันสนุกนะแต่ด้วยความที่มันสั้นเกินไปนิดนึงนะครับน่าจะมีแบบถ้าความยาวมันมากกว่านี้แล้วมีอะไรหลากหลายกว่านี้ผมคิดว่าจะเป็น map ที่ถือว่าแจ่มแมวแวววับระดับหนึ่งระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้เลย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ถือว่าดีครับผมขอ map ยาวกว่านี้ผมให้9เลยเอา map ยาวกว่านี้ผมเป็น9 50เลยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมอีกแค่ได้มาใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปของผมก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับอาจจะมีลิงก์อยู่ใต้ล่าง description ถ้าผมหาคลิปเจอนะถ้าผมหาแบบ map เจอนะครับผมคิดว่าผมน่าจะหาเจอเปล่าวะโอกาสที่ไม่เจอก็สูงเพราะกูเลื่อนทิ้งไปแล้วเอาจริงๆอาจจะหาเจอหรือไม่ถ้าไม่เจอก็คือไม่มีลิงก์นั่นแหละแต่ก็อยากให้ทุกคนได้เล่นนะครับแบบนี้โอเคเจอกันในคลิปหน้าครับผมใครอยากส่งแบบให้เล่นส่งมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับบ๊ายบายเจอกันโดยครับ โอ้ โอ้ ฮ่าฮ่า